สุดท้ายครับ
โอ้ยมาลุ้นมาเสียวกันต่อครับ ยกนี้สยามระฆังดังขึ้นมาในถึงในทันทีอ้าวเมืองลาวกวาดทิ้งไป นี่ครับโชว์หลักเหลี่ยมให้เห็นกับเมืองลาว
ครับซ้ายยัดก่อนครับ ซ้ายอีกทีเจอขวาคืน เอาละครับนี่ครับเตะเจาะแล้วบวกด้วยหมัดขวา
เริ่มเน้นมามากขึ้นครับทางด้านเมืองลาวผลักออกครับ ทางซ้ายมาจากสยามเมืองลาวพยายามหันล่าง
เอาละครับตั้งไว้เมืองลาวโดนกำแพงแต่เข็นนะครับเข็นไปเรื่อยเลยครับ โอ้แต่ว่าจังหวะตีไม่มีครับทางด้านเมืองลาว
นี่ครับ จังหวะเติมยังไม่มาครับทางด้านเมืองลาวจับในมาจากสยามล็อกบนสู้ครับล็อกไปล็อกมาขวางเอาไว้แม่ยังตีไม่ได้ครับ
นี่นะครับเริ่มจะงัดจังหวะขวางหน้ามาแล้วครับ วนออกมา แทงไม่ได้เหมือนกัน สยามขยับเสียบซ้ายแม่รอนานไปหน่อยก็เมืองลาว
ใช้โอกาสเปลืองครับ จังหวะเล่นเกมต้องมีมากกว่านี้ครับเมืองลาวต้องหาความลงตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
ตัดลำตัวเอาแล้วโหนเลยครับทางด้านสยาม เมืองลาวกดมาสยามตีก่อนเมืองลาวเด้งขวาเลยครับ
นี่ครับเด้งโชว์ครับฮะ ได้มาหนึ่งดอกครับกรรมการสับมือลุยต่อครับอ้าวเตือนนะครับแบบนี้ ไม่ได้ครับไม่ได้
อะไรครับโหนอีกครั้งมาโชว์พละกำลังครับเมืองลาวเนี่ยรู้คู่ต่อสู้โหนก็ปล่อยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านสยามเกี่ยวในเมืองลาวตีด้วยขวา อะไรครับแยกออกมา
ครับ เมืองลาวต้องเรียกว่ามีลูกเด็ดมาแก้ครับอาร์สิบหน้ามาจากทางด้านสยามเมืองลาวโมโหครับจับในเข้ามา
เอาละครับพยายามจะผลักไม่ออก พยายามจะตีสู้แล้วครับทางด้านเมืองลาว แยกออกมาครับแยกออกมา
ยังพอมีเวลาครับเมืองลาวอีกนาทีเศษๆ ทุบสายมาครับเดินหน้าลุยต่อ
เอาละครับกดในพยายามจะผลักแล้วขวางหน้า จิ้มด้วยซ้ายครับ
ครับระยะประชิดนี่มีหมัดซ้ายหมัดขวาครับเมืองลาวฝากความหวังที่หมัดพระเจ้าครับ
โอ้โหลอยตัวแทงได้ดีแล้วครับสยามเอาละครับท่านผู้ชมครับนาทีสุดท้ายครับ
ทีมงานบอกให้เดินครับทางด้านเมืองลาวชูมือสูงๆนี่ส่งสัญญาณมาให้ต่อยหมัดครับ ปล้ำอย่างเดียวไม่มีประโยชน์
นี่แหละครับ เกี่ยวแล้วทุ่มทิ้งไปเลยครับเอาดื้อๆนี่แหละครับทางด้านเมืองลาวเอาละครับเสียบยัดไส้อีกครั้งครับเมืองลาว สยามพยายามจะตัดคืนไม่ได้
ครับยังพอมีเวลาให้ทำเกมครับ กรรมการแยกออกมาครับแยกออกมา
เอาละครับ ดร.นาคินแยกเกี่ยวได้เอาได้ไหมอีกทีไม่ลงเลยครับจิ้มด้วยหมัดขวาแต่ว่าสยามแทงซ้ายสวนทางอีกครั้งครับ
ได้มาคนละจังหวะครับ เมืองลาวต่อยขวาทางด้านสยามก็แทงเข้าซ้าย
เสียบซ้ายเข้ามาเมืองลาวพยายามจะบวกจิ้มเข้ามาเล่นด้วยหมัดแล้วครับตอนนี้เอาละครับพยายามจะกล่อมครับเอาแล้วสยามโอ้ได้แต่ป้องกันตัวครับจังหวะนี้
เล่งมาก็น่ากลัวกับเมืองลาวได้มาชุดใหญ่ก็วิ่งเข้าไปหาต่อ
โอ้ยตุยท้องครับ แล้วหักไม่ลงไม่ลงครับ เอาละ